ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะ เอาเสริมวิชาภาษาไทยวันนี้เขาบอกว่านะคะ เขียนคำที่สะกดด้วยแม่กุดนะคะเอาคำที่สะกดด้วยแม่กุดก็คือคำที่ผสมสระอะไรก็ได้นะคะ ที่มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างให้ลูกดูนะคะ คำที่สะกดด้วยแม่กุดนะคะ อย่างเช่นคำว่า มออีดอ มีดเอาอีกครั้งนะคะ มออีดอมีด วออะดอวัด วออะดอวัด บออูดอบูด บออูดอบูด ขอโอดอโขด ขอโอดอโขด ต่อไปนะคะ มีอีกนะคะ อย่างเช่นคำว่า กอดอกอด กอดอกอด ยอดอยอด ยอดอยอด ดอเอดอเดด ดอเอดอเดด รออดอรอด รออดอรอด นี่คือคำที่สะกดด้วยแม่ กดนะคะต่อไปเนี่ยคุณครูเนี่ยจะให้ลูกทำในส่วนของ แบบฝึกนะคะในส่วนของแบบฝึกเนี่ยก็จะให้มานะคะก็บอกว่า เขียนคำที่สะกดด้วยแม่ กดนะคะคำที่สะกดด้วยแม่กดอย่างเช่นคำว่าอะไรเอ่ยเมื่อกี้คุณครู อ่านให้ฟังแล้วอย่างเช่นคำว่ากอดกอดใช่ไหมคะต่อไปคำที่สองคำว่าอะไรเอ่ยยอ ดอยอดต่อไปคำว่าอะไรเอ่ยดอเอดอ เดดต่อไปค่ะคำต่อไปรออดอรอด สุดท้ายอีกคำหนึ่งแถวที่หนึ่ง มออีดอ มีดอีกแถวหนึ่งเดี๋ยวคุณครูเนี่ย จะให้ลูกฝึกทำเองนะคะไม่จำเป็นต้อง เอาคำที่คุณครูยกตัวอย่างก็ได้ เดี๋ยวให้ลูก ช่วยนึกนะคะนึกแล้วก็เขียนเองนะคะเขียนสวยๆเมื่อเขียนเสร็จลูกต้องทบทวนดูก่อนนะคะ ว่าถูกต้องไหมสวยไหมนะคะพร้อมกับฝึกเขียน ชื่อและชั้นของตัวเองด้วยนะคะ